ว่าเป็นการรณรงค์เกี่ยวกับการรักสิ่งแวดล้อม เขาให้แคมเปญว่าแม้จะต่างกันที่ศาสนาแต่เราอยู่ด้วยวิหารเดียวกันได้ทำให้โลกนี้ดีขึ้น ถึงจะเป็นภาพนี้ พระสงฆ์ไทยเนี่ยชอบรู้ได้เลยว่าพระเจ้ามีจริงไหม คนที่เห็นเขาก็เห็นแค่คนเดียวอ่ะไม่ได้เห็นกันทั้งโลกจริงป่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่รู้ได้เลยคือศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนอะไร เป็นคนดีเนี่ยเราตอบกันได้เลยนะครับทุกศาสนาสอนคนเป็นคนดีหมด ดูยูทูบผมไงหลานก็ของทานเล่นอันนี้อาหารกับข้าวโอเคของกินเช่นผลไม้กาแฟ ส่วนใหญ่เป็นของที่กินได้ทานได้ป่ะ ถามหน่อย ดูดิว่าถ้าครูไปบ้านเนี่ยมันจะเตรียมกินไหม ถามครูหน่อยเตรียมกินด้วย แม่ของทานเล่นไงดูคำพูดด้วยดีแล้วดีแล้วใช้ถูกแล้วของทานเล่น อ่ะพร้อม3 2 1ผลไม้น้ำชาเค้กน้ำและผลไม้โอ้ยใกล้กันน้ำของทานเล่นขนมหวานน้ำเปล่าขนมนม ใกล้เคียงเลยนะแต่พวกเราอ่ะเราอาจจะถ้าเราสนิทสนมกันไม่ว่าแต่ต้องรู้ด้วยว่าใครอยู่ในห้อง ต้องดูกาลเทศะด้วยกาลเทศะมีทั้งเวลาสถานที่บุคคลเราต้องดูสามอย่างนี้นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีครูคุยกันอยู่เราจะไม่มีทางอย่าไปพูดแทรกเขาเด็ดขาดหรือถ้ามันด่วนจริงครูครับ ขออนุญาตครับถ้ามันด่วนจริงแต่ถ้าไม่ด่วนยืนรอนี่คือมารยาท ตามธีมที่เขาจัดนะครับถ้าเขาจัดธีมอะไรก็แต่งตามนั้นแต่ว่าแล้วเราไม่กำหนดธีมอ่ะ นะสีขาวผู้ชายใส่สูทอะเซฟสุดนะครับ ใช้ได้กลุ่มนู้นนะครูถามหน่อยไปทำบุญที่วัดแต่งตัวไง เสื้อสีขาวจำเป็นไหมจำเป็นไหมถามหน่อยจำเป็นต้องขาวเสมอไหม เรียบร้อยยังไงผู้หญิง สมมุติว่ามีงานเลี้ยงที่บ้านหนูแล้วมีแขกเป็นคนต่างศาสนาได้แก่ครับศาสนาพราหมณ์ฮินดู ห้ามทานเนื้อวัว ศาสนาพุทธทานได้หมดแต่จริงๆมีข้อแม้นะห้ามทานเนื้อมนุษย์หรือสัตว์ใหญ่แต่ศาสนาพุทธครูอนุโลมให้ว่าทานได้หมด ศาสนาพุทธทานได้หมดนะครับ เลือกสากเป็นสากไม้นะครับรักโลกเพราะเราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมไปแล้ว มาช่วยกันได้นะมาช่วยกันได้ แล้วบอร์ดให้ทำอะไรครับบอร์ดให้ตั้งชื่ออาหารครับตั้งชื่ออาหาร เอาเลยครับ เราต้องทำทันทีเลย คิด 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 จัดจานให้น่าทานนะครับอย่ารวมสแกนโค้ดนะครับจัดจานจัดจาน โอเคเยี่ยม เข้าเลยครับ อ้าวจัดจานให้สวยนะครับบอกด้วยว่าอาหารของหนูชื่อว่าอะไร อายุกี่ขวบแล้วเนี่ย ช่วยกันทำอะไรช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน เฮ้ยโปรตีนเลยเหรอ เอามังสวิรัติเราได้
ปลาโป่งไม่มีโปรตีนด้วยเดี๋ยวบอกเหตุผลด้วยนะครับบอกเหตุผลคุณเบสด้วย
เดี๋ยวได้ โอ้โห โอ้โหปากสวนไปเลย เอาเลย
ข้าวผัดรวมมิตรศาสนา
ข้าวผัดรวมมิตรศาสนาอ้าวอธิบายหน่อยเมนูจานนี้ present กรรมการหน่อยมันมีดีอย่างไร
ชาวพุทธก็ทานได้อิสลามก็ทานดีค่ะ
ไหนเดี๋ยวมีไข่ป่ะมีไม่มีหมูไม่มีหมูอ่ะมีไข่อิสลามทานได้มังสวิรัติทานได้ไหมได้มีไข่เป็นโปรตีนด้วย มีจุดเด่นอะไรไหมเหมือนกับแตกต่างกับจานที่แล้วยังไงของหนู มีอะไร
มีผักเยอะ
มีผักเยอะและมีอะไรด้วย
มีไข่
มีไข่ที่มาจากโปรตีนไข่เนี่ยข้าวจริงคุณจะสื่อว่าเป็นไข่ดาวเค็ม เคยกินป่ะของภาคใต้